งานวันนี้คือการทำค้างแบล็คเบอร์รี่ใหม่นะครับ เนื่องจากค้างเก่าเขาผุพังไปหมดแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำเสาให้ต้นแบล็คเบอร์รี่กำลังแตกใบมาใหม่สวยเลย ต้องรีบทำค้างให้เสร็จก่อนที่เขาจะเริ่มเลื้อยนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งเสาไว้แล้วนะครับ เหลือแค่ใส่โครงยึดด้านข้างนะครับ ปกติเขาจะทำเสาเดียวขึงยาวเลยนะครับ แต่ว่าของผมผมถนัดแบบเป็นเสาคู่ ผมเลยใช้เสาคู่ดีกว่า เพราะว่าน้องเขาจะได้เลื้อยได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาสองด้านเลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งที่หนึ่งเหลือฝั่งที่สองครับ คิดว่าเพื่อนๆที่ดูมาจนจบจนมาถึงตอนนี้คงจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าทำไมถึงไม่ใช้ไม้ท่อนเดียวให้ยาวสุดเลยทำไมต้องเอาไม้เล็กๆสองท่อนมาต่อกันอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมอยากใช้ไม้ให้คุ้มค่าที่สุดครับ มันมีไม้ไผ่ต้นเล็ก ๆ แบบนี้มันเป็นต้นที่เราตัดทิ้งนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้เฉยๆก็จะไม่มีประโยชน์ ผมก็เลยเอามาต่อกันใช้แบบนี้ เพื่อจะใช้น้องไผ่ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับทำค้างเสร็จครึ่งแรกฝนก็มาเลยนะครับ มาพร้อมกับลมที่แรงมาก เก็บของเข้าบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย